สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เควสต์ไม่รู้จบ จากช่อง Not Read AI ค่ะ รายการพอดแคสต์ที่จะพาคุณออกเดินทางในจักรวาลวิดีโอเกม ตั้งคำถามถึงความสนุกที่เปลี่ยนแปลงไปในแต่ละยุค วิเคราะห์เทรนด์เกมที่กำลังเปลี่ยนโลก และพาย้อนรำลึกถึงเสน่ห์ของเกมในวันวาน นี่คือ quest ของเหล่าเกมเมอร์ เพื่อค้นหาความหมาย มุมมองใหม่ๆ และความสนุกที่ซ่อนอยู่ในทุกพิกเซล ดิฉันรีชค่ะ เป็นผู้ดำเนินรายการ และแน่นอนวันนี้เราก็มีน็อตผู้เล่าเรื่องประจำของเรามาแชร์มุมมองอีกเช่นเคย ตอนนี้คือตอนที่ 75 หัวข้อของเราวันนี้ก็คือ วิวัฒนาการเกม FPS จาก Doom สู่ยุค BattleRoyale และอนาคตที่ไม่หยุดนิ่ง ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมน็อตครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องวิวัฒนาการของเกมแนวยิงมุมมองบุคคลที่ 1 หรือ FPS ที่หลายคนคุ้นเคยกันดี
ค่ะ จากบทความที่เราดูกันมาเนี่ย เส้นทางมันน่าสนใจมากเลยนะคะ จากจุดเริ่มต้นง่ายๆ จนมาถึงปัจจุบัน
ใช่ครับ มันมีจุดเปลี่ยนสำคัญเยอะมากที่พลิกโฉมวงการไปเลย
งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่าค่ะ จุดเปลี่ยนแรกที่บทความพูดถึงเยอะมากก็คือ Doom ปี 1993 ใช่ไหมคะ แม้จะไม่ใช่เกมแรกสุด แต่เหมือนเป็นตัวสร้างมาตรฐานเลย
ถูกต้องครับ Doom นี่แหละคือตัวจริงเสียงจริงเลยเทคโนโลยีตอนนั้นอย่าง Engine id Tech 1 ที่ใช้เทคนิค BSP ทำให้สร้างฉากที่มีความสูงต่างระดับได้เป็นเกมแรก ๆ เลยนะ
อ๋อ ที่ทำให้ฉากมันดูมีมิติมากขึ้น ไม่แบนๆ เหมือนก่อนหน้านั้น
ใช่ครับ แล้วก็มีเรื่อง Deathmatch ที่แบบว่าบูมมาก กลายเป็นโหมดหลักของเกมยิงไปเลย แล้วก็การเปิดให้ mod เกมได้ง่ายๆ ผ่านไฟล์ WAD เนี่ยก็สำคัญ
การ mod นี่มันส่งผลยังไงบ้างคะ
โหเยอะเลยครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิค แต่มันคือการสร้างวัฒนธรรมเลยนะ เกิดเป็น LAN party ที่คนมาเล่น Doom ด้วยกัน แล้วคำว่า Doom Clone เนี่ย มันบอกชัดเลยว่า Doom วางรากฐานไว้แข็งแกร่งแค่ไหน
คือเกมอื่นที่ออกมาคล้ายๆกันก็ถูกเรียกว่าเป็น Doom Clone ไปหมดเลย
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วการ mod เนี่ยมันเหมือนการเป็นปลดปล่อยพลังสร้างสรรค์ของคนเล่นของชุมชนให้สร้างด่านสร้างอะไรใหม่ ๆ ขึ้นมาเองได้ มันเลยเป็นมากกว่าแค่เกม
น่าสนใจมากค่ะ แล้วก้าวต่อไปล่ะคะ ที่บอกว่าเป็นการเข้าสู่สามมิติเต็มรูปแบบ
ก็ต้องเป็น Quake ครับ ปี 1996 อันนี้คือ 3 มิติจริง ๆ จังๆ ตัวละครวัตถุเป็น polygon หมดเลย ทำให้เรามองขึ้นมองลงได้อิสระจริง
อืม ต่างจาก Doom ที่ยังเป็น sprite อยู่บางส่วน
ๆ ใช่ครับ แล้ว Quake นี่แหละที่ทำให้คนต้องไปหาซื้อการ์ดจอ 3D มาใช้กัน ตลาดการ์ดจอนี้โตพรวดพราดเลย แต่ที่ปฏิวัติวงการจริง ๆ นะครับ คือเรื่องออนไลน์
ออนไลน์มันต่างจาก Doom ยังไงคะ
Doom มันยังเป็น peer to peer คือเครื่องผู้เล่นคุยกันเองโดยตรง แต่ Quake ใช้สถาปัตยกรรมแบบ Client Server คือมีเครื่องเซิร์ฟเวอร์กลางจัดการข้อมูล
อ๋อ มันเลยทำให้การเล่นผ่านอินเทอร์เน็ตเสถียรขึ้น
ใช่ครับ นิ่งกว่าเยอะ ไม่ต้องพึ่งการเชื่อมต่อตรงของทุกคน แล้วไอ้ Client Server อะกับเทคนิคที่ตามมาอย่าง Client Side Prediction ใน Quake World เนี่ย คือรากฐานของเกมออนไลน์ทุกวันนี้เลยนะ
โห ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่ามันเริ่มตั้งแต่ตอนนั้น
ครับ มันทำให้การแข่งระดับโลกผ่านเน็ตเป็นไปได้จริงจัง แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของวงการ eSport เลยก็ว่าได้
ในขณะที่เทคโนโลยีกำลังพุ่งไปข้างหน้า อีกด้านที่บทความพูดถึงก็คือการเล่าเรื่องในเกม Half-Life ปี 1998
ใช่เลยครับ Half-Life นี่มาแนวใหม่เลย คือเล่าเรื่องผ่าน gameplay โดยตรง ใช้สิ่งที่เรียกว่า scripted sequences เหตุการณ์ที่เขียนบทไว้
แทนที่จะตัดเข้า cutscene เหมือนเกมอื่น ๆ ตอนนั้น
ถูกต้องครับ มันทำให้เราอินกับเกมตลอดเวลา ไม่ถูกตัดอารมณ์ แล้วก็แน่นอน mod ในตำนานอย่าง CounterStrike ก็เกิดจากเกมนี้แหละ เน้นทีมเวิร์กมาก
แล้วบนคอนโซลล่ะคะ เห็นว่ามีจุดเปลี่ยนสำคัญเหมือนกัน
ๆ ครับผม Halo Combat Evolved ปี 2001 บน Xbox นี่คือผู้ปฏิวัติบนคอนโซลเลย ปัญหาใหญ่ของ FPS บนคอนโซลคือการควบคุมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช้จอยมันเล็งยากกว่าเมาส์เยอะ
Halo แก้ปัญหานี้ด้วยระบบ Twin Stick คือใช้อนาล็อก 2 อัน อันหนึงเดิน อันหนึงเล็ง กลายเป็นมาตรฐานไปเลย แล้วก็มีระบบเกราะที่ฟื้นเองได้ ไม่ต้องวิ่งหาเลือดตลอด
อ๋อ ที่กรอบฟ้าๆหมดแล้วรอแป๊บหนึ่งก็ฟื้นขึ้นมาใหม่
ใช่ครับ แล้วก็จำกัดอาวุธให้ถือได้แค่ 2 ชิ้นทำให้ต้องคิดวางแผนมากขึ้นว่าจะใช้อาวุธอะไร
ไอระบบพวกนี้มันส่งผลต่อตลาดรวมยังไงบ้างคะ
Twin Stick นี่กลายเป็นมาตรฐานคอนโซลไปเลย ส่วนเกราะฟื้นฟูได้นี่ทำให้เกมเข้าถึงง่ายขึ้นมากบนคอนโซล คือมันลดความหงุดหงิดลงเยอะ ทำให้จังหวะการเล่นลื่นไหลขึ้น ซึ่งก็น่าคิดนะ ว่าพอเกมมันเข้าถึงง่ายขึ้น มันก็เปลี่ยนกลุ่มคนเล่น แล้วก็เปลี่ยนตลาด FPS ไปเลย
พอเข้าสู่ยุคใหม่ เราก็เห็นสงครามแฟรนไชส์ใหญ่ ๆ เลยนะคะ CallofDuty กับ Battlefield
ใช่ครับ Call of Duty 4 Modern Warfare ปี 2007 นี้สร้างแรงกระเพื่อมใหญ่มาก เอา RPG มาผสม มีเก็บเลเวล ปลดล็อกปืน ของแต่ง perk ความสามารถพิเศษ
ระบบ Create a Class ที่ให้แต่งปืนเองได้อิสระ
ถูกต้องครับ มันเปลี่ยนแรงจูงใจคนเล่นเลยนะ จากแค่เล่นให้ชนะในแต่ละตา กลายเป็นเล่นเพื่อฟาร์มของ ฟาร์มเลเวล ปลดล็อกของ มันมีเป้าหมายระยะยาว
มันเลยทำให้คนติดเกมมากขึ้นหรือเปล่าคะ
ชัดเจนเลยครับ มันสร้าง loop การเล่นที่แบบว่าเสพติดได้ง่าย ทำให้รู้สึกถึงความก้าวหน้าตลอดเวลา กลายเป็นพิมพ์เขียวที่เกมยิงยุคหลังๆทำตามกันหมดเลย
ในขณะที่ Battlefield ก็จะเน้นสงครามสเกลใหญ่ ยานพาหนะเยอะๆ ฉากพังได้
ใช่ครับ สร้างความแตกต่างชูจุดเด่นคนละแบบไป
แล้วก็มาถึงปรากฏการณ์ล่าสุดเลยค่ะ BattleRoyale ที่พลิกวงการอีกรอบ
ครับ เริ่มจาก mod เหมือนกัน แล้วก็มาเป็น PUBG ปี 2017 ที่วางระบบหลักๆ ไว้เลย โดดร่ม หาของ วงบีบ
แล้ว Fortnite ก็มาต่อยอดเพิ่มการสร้างของเข้าไป แล้วก็โมเดล Free to Play กับ Battle Pass ที่ฮิตถล่มทลาย
ใช่ครับ แล้วก็มี Apex Legends ที่ผสมความเป็น Hero Shooter เข้าไปอีก ตัวละครมี skill เฉพาะตัว แล้วก็ระบบ ping อัจฉริยะที่ช่วยให้สื่อสารกันง่ายขึ้นเยอะ
แล้วทั้งหมดนี้มันส่งผลยังไงกับภาพรวมคะ
โอ้โห เปลี่ยนเยอะเลยครับ BR ทำให้โมเดล Free to Play เป็นกระแสหลักไปเลย บีบให้แฟรนไชส์ใหญ่ ๆ อย่าง COD หรือ Battlefield ต้องปรับตัวทำโหมด BR ของตัวเองออกมา
แล้วก็เปลี่ยนความคาดหวังของผู้เล่นด้วยหรือเปล่าคะ
แน่นอนครับ คนคาดหวังเกมสเกลใหญ่ขึ้น การอัปเดตที่ต่อเนื่อง เนื้อหาใหม่ ๆ ตลอด กลายเป็นเกมแบบบริการระยะยาว หรือเกม as a Service ไปแล้ว
สรุปแล้วจากเกมยิงง่ายๆในเขาวงกตกลายมาเป็นสมรภูมิเสมือนจริงที่ซับซ้อน มีการแข่งขันสูง เป็นปรากฏการณ์ระดับโลกเลยนะคะ
ใช่ครับ เดินทางมาไกลมากจริง ๆ ในบทความก็พูดถึงอนาคตไว้น่าสนใจนะ ทั้งแนว extraction shooters ที่แบบว่าเสี่ยงสูงของรางวัลก็สูงตามไปด้วย AI ที่เก่งขึ้น สมจริงขึ้น
มีพูดถึง VR AR ด้วยที่จะทำให้เราดำดิ่งไปกับเกมมากขึ้นไปอีก
ครับ หรือ Cloud Gaming ที่ทำให้เล่นเกมดี ๆ ได้โดยไม่ต้องมีเครื่องแรง ๆ แต่อันนี้น่าสนใจนะ คือพ้นกับพวกโหมดใหม่ ๆ หรือเทคโนโลยีใหม่ ๆ ไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันมีคำถามน่าคิดทิ้งท้ายว่า แล้วแก่นแท้ของประสบการณ์ FPS ล่ะ ไอความรู้สึกของการยิงเนี่ย ในระดับพื้นฐานที่สุดเลยนะ มันจะถูกท้าทายหรือนิยามใหม่ไปได้อีกยังไงบ้างในอนาคต
โห เป็นคำถามที่ลึกซึ้งชวนให้คิดต่อจริง ๆ ค่ะ สำหรับการพูดคุยเจาะลึกในวันนี้ก็คงต้องหมดเวลาลงแล้วนะคะ ขอบคุณคุณน็อตมากค่ะ
ยินดีครับ
และขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนถึงตรงนี้ด้วยนะคะ หากคุณชอบเนื้อหาของเรา และไม่อยากพลาดพอดแคสต์ดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Not Read AI เพื่อไม่ให้พลาดตอนถัดไปของรายการ นี่คือรายการ เควสต์ไม่รู้จบ จากช่อง Not Read AI แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับคำถามใหม่ๆ ที่จะพาคุณไปค้นหาความสนุก และมุมมองใหม่ๆ ที่ซ่อนอยู่ในทุกพิกเซล ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันใน เควสต์ไม่รู้จบค่ะ